สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทแล้วนะคะ ไม่แปลกใจใช่ไหมว่าวันนี้เนี่ยไบร์ทอัดหลายคลิปมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ยได้กลับมาแล้วนะจ๊ะทุกคนก็มีแบบว่าไม่ว่างนะคะธุระนะคะต่างๆ แล้วก็ป่วยด้วยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แล้ววันนี้เนี่ยโอเคแล้วหายดีแล้วนะคะ ก็กลับมาทำคลิปเนาะแล้ววันนี้เนี่ยไบร์ทนะคะก็ได้ไปค้นพบนะคะ แล้วก็ได้ไอเทมตัวนี้มาเนี่ยก็เลยอยากจะมาลองให้ทุกคนดูกันว่าเฮ้ยใช้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าทางแบรนด์นะส่งมาให้ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์นะคะ ที่ส่งมาให้ทดลองใช้เนาะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทดลองใช้ให้เพื่อนๆดูกันนะเผื่อใครที่กำลังตัดสินใจซื้อตัวนี้อยู่เนี่ยอาจจะเป็น นำทางประโยชน์นะคะ ต่อคลิปวิดีโอนี้เนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ตัวที่ไบร์ทจะมาลองใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้เลยนี่ทาดา เป็นของ S Trend Bill นะคะทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Eye Remover Stick นะคะทุกคนเป็นแบบว่า cotton bud เนาะแบบว่าทำความสะอาดบนผิวหน้าเขาบอกว่าอ่อนโยนต่อดวงตานะคะทุกคนแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางกันน้ำออกหมดนะคะ ไม่ระคายเคืองใช้งานง่ายพกพาสะดวกนะคะ อันนี้เนี่ยกล่องนึงเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 50 ชิ้นถือว่าเยอะมากนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยววันนี้จะลองใช้ด้วยเพราะว่าวันนี้ไบร์ทได้รีวิวคลิปมันคาร่าแบบกลันน้ำมากก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามาคาร่าที่แบบว่าติดทนมากๆเนี่ยนางจะหลุดออกไปจริงไหมแล้วก็ส่วนอันนี้เนี่ยเขาจะเป็น N10 Bill นะคะ All in One Perfect Remover and Cleansing Pad นะคะ ก็เป็นทั้ง Remover แล้วก็ Cleansing ไปในตัวเลยเนาะก็เดี๋ยวจะมาดูกันด้วยว่าใช้ 2 ตัวนี้ควบคู่กันแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าไบร์ทยังไม่เคยได้ลองแล้วเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยจะลองให้ทุกคนดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะงั้นนะคะ เดี๋ยวเราขอวาร์ปไปคืนนี้กันเลยนะคะว่าหลังจากที่ได้กลับบ้านมาแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาเช็ดเครื่องสำอางด้วยตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ นะคะ ก็ จะมาคลีนหน้าด้วย2ตัวนี้อย่างที่บอกเนาะก็จะมาดูผลลัพธ์กันว่าใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากหลังจากที่แบบว่าเราลองใช้ครั้งแรกเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง นี่ข้างในเขาแบบแพ็คมาดีนะบรรจุมา50ชิ้นนะคะ ถือว่าเยอะนะ นี่เป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ เยอะมาก มีความน่าสนใจนะ แล้วก็มีความแปลกดี ซึ่งไบร์ทยังไม่เคยลองอะไรแบบนี้ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ5ทุ่มแล้ว ก็คือเริ่มง่วง แล้วก็จะอยากคลีนหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องลงสกินแคร์ต่อเนาะ เพราะว่ามีความเหนื่อยๆบนหน้าแล้วอะ นี่นะคะ อ๋อ อันนี้เขาเป็น อุ๊ย กลิ่นดีนะ อันนี้เขาเป็นสำลีข้างในนะคะทุกคน โอเคเลย งั้น อันนี้เดี๋ยวไว้จะถ่ายลงสตอรี่ให้นะคะทุกคน เผื่อแบบว่าวันไหนที่ใช้กับ remover ของเราเองเนาะ นี่ เป็นแผ่นแบบนี้นะ เห็นหรือเปล่า ก็เช็ดไปเลยนะ กลิ่นดีนะคะทุกคน อีกหนึ่งแผ่นถ้วนนะคะ เต็มๆไปเลยเนาะ งั้นก็เดี๋ยวจะขอใช้อีกแผ่นหนึ่งละกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยหน้าแน่นมาก เพราะว่าใช้เครื่องสำอางกันน้ำค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะ มา นี่ คือมันเป็นสำลีแบบเป็น cleansing มาแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจหน้านะ เพราะว่า มันมีความแบบรองพื้นมันออกมาอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างหน้าอีกทีนึงเนาะ คือใบก็ไม่เคยลองใช้อะไรแบบนี้ด้วยแหละ แต่ถามว่ามาคาร่าเนี่ยตรงตาอะไรออกไหม คือออกนะ โอเคเลย กลิ่นค่อนข้างโอเคนะคะ เดี๋ยวลอง cotton bud เขาหน่อยดีกว่าว่าใช้แล้วเป็นไง เพราะว่าไม่เคยดูมาก่อน อ๋อ เป็น cotton bud อันนี้เหรอ เฮ้ย ออกนะ นี่ โอเคอยู่นะ ด้ามเดิม อ่ะ คิ้ว เผื่อคิ้วยังออกไม่หมด นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนงั้นนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาสรุปกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ ทุกคนใบก็ได้ไปล้างหน้ามาเสร็จสับที่เรียบร้อยพร้อมนอนแล้วนะคะ ทุกคนคือง่วงมากตามีความล้าค่อนข้างที่จะสูงแล้วงั้นก็เดี๋ยวจะมาสรุปกับเจ้าตัวสำลีหน่อยก้านสำลีอ่ะคือแบบว่ามันโอเคนะคะ หัว ด้ามเขาว่าใหญ่ดีแล้วก็ ล้างออกอยู่เหมือนกันนะ หลังจากที่เราได้ลองใช้เจ้าตัวนี้ก่อน แต่ถ้าถามว่าตัวนี้เนี่ยล้างออกหมดจดครบ 100% ไหมสำหรับไบร์ทว่ามันไม่ขนาดนั้น แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าวันเนี้ย มาคาร่าไบร์ทอะคือโคตรกันน้ำทุกคนเข้าใจ feel ปะ คือมันอาจจะออกไม่หมด 100% ไบร์ทก็ต้องใช้ remover ของไบร์ทที่ใช้ประจำอยู่เงี้ย ใช้เฉพาะโดยรอบดวงตาเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ นี่ ก็ออกหมดจดแล้ว แล้วตอนเนี้ยคือง่วงนอนมาก อันเนี้ยออกไปประมาณ 80% นะสำหรับไบร์ทก็ถือว่าออกไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ ดีกว่าแบบไม่ออกเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าหน้าเนี่ยก็เกลี้ยงเกลาโอเคนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบรรจุมาให้ทั้งหมด 50 แผ่นถือว่าใช้ได้นานนะคะทุกคน ไบร์ทใช้ไปทั้งหมดในวันนี้ 2 แผ่นเองนะ กับ สำลีที่เป็น remover ตรงตาของไบร์ทอีกแค่แผ่นเดียวก็คือครบจบแล้วนะ วันนี้ก็คือน้อยมาก ถือว่าผ่านนะ สำหรับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์นะจ๊ะพกพาง่ายด้วยนะเนี่ยเป็นกระปุกไปเลยเราไม่ต้องแบบหยิบสำลีแยกหรือ remover เป็นขวดแยกไปเวลาเราแบบเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นขนาดพกพาที่รู้สึกว่ากระทัดรัดนะคะสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับการเดินทางเนาะ ยังไงเนี่ยก็ฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะกับตัว สำลีตัวนี้ด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมเข้าไปกดคลิกไลค์นะคะ Facebook Fanpage นะคะตามชื่อ YouTube เลยนะคะ Brightbnp นะคะยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์จ้า ไม่ไหวแล้วง่วงมาก